วัดพระธาตุหริภุญชัย
พระพุทธองค์ทรงดำรัส
จังหวัดลำพูน
แก่พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย
เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกที่หนึ่ง
โดยมุ่งหมายให้ทุกคนกระทำความดี
ซึ่งมีพระธาตุ
ละเว้นความชั่ว
ประจำปีเกิดของผู้ที่
และทำจิตใจให้บริสุทธิ์
เกิดปีระกา
อันเป็นบ่อเกิดแห่งความสุข ความเจริญ
มีความสวยงามวิจิตร
ทั้งทางกายและทางใจ อย่างแน่นอน
จากศิลปะล้านนา ซึ่งปัจจุบัน
ขอเชิญชวนชาวพุทธ
ก็มีนักท่องเที่ยว รวมถึงผู้มีจิตศรัทธา
หยุดทำชั่ว
มากราบไหว้ขอพรเป็นจำนวนมาก
ประพฤติตัวถือศีลห้าอย่าล
เชิญรับชมความวิจิตรงดงามขอืงวัดพระธาตุหริภุญชัย
มหลง
ซึ่งมี
เพื่อชีวิต
พระธาตุคู่ปีเกิดของคนปีระกาครับ
จักสุขสันต์และมั่นคง
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องตะบก
ด้วยดำรง
Channel ครับ
ความดีไว้ไม่เสื่อมคลาย
ขอบคุณมากครับ
ข้อที่หนึ่งของศีลห้าเว้นฆ่าสัตว์ ปฏิบัติเธอจะดีมีความหมาย
วัดพ่อทันใจครับ
บังเกิดความงามสดใสทั้งใจกาย เพราะเวียนว่ายในขอบเขตความเมตตา ข้อที่สองเว้นลักทรัพย์ทุกสรรพสิ่ง ใครวางทิ้งไม่แตะต้องเป็นของข้า แม้เป็นของเล็กน้อยด้อยราคา แสวงหาตามระบอบโดยชอบธรรม ข้อที่สามเว้นกามกิจผิดประเภท ดับกิเลสในกามไม่งามคำ ทั้งลูกเขาเมียใครไม่น้อมนำ ยึดถ้อยคำพุทธองค์ทรงตักเตือน ข้อที่สี่เว้นมุสายามปราศัย พูดทุกสิ่งต้องจริงใจไม่เลือนเปื้อน ถ้อยไพเราะสนอหูไม่รู้เลือน เปรียบเสมือนน้ำทิพย์ชโลมใจ ข้อที่ห้าเว้นเครื่องดองของเสพติด เพื่อชีวิตอนาคตอันสดใส ไม่แตะต้องทุกชนิดห่างพิษภัย แนะนำให้เห็นโทษทันการมึน